กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับคลิปนี้เรามาลงหน้างานใหม่นะครับ หน้างานใหม่หน้างานใหม่นะครับ หน้างานใหม่มาดูกันอยู่ไหนนะครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
นี่อยู่ซ้ายมือนะครับ อ๋อ อุทัยบุญโฮมนะครับ สาขาสองนะครับ มาลงสาขาสอง อยู่ข้องชัยนะครับ สายซีเช่นเคยนะครับนี่ครั้งแรกที่ว่ามาลง เรามาลงสาขาสองกันนะครับเนี่ย เราจะไปเทตรงไหนนะ โอ้หินก็เยอะนะครับ รถนี่อย่างเยอะเลยนะครับ พื้นที่ไม่กว้างเหมือน อุทัยรุ่งเรืองกิจนะครับสาขาหนึ่งนะครับ อันนี้สาขาสองจะแคบนิดนึงนะครับผมเคยมาลงปูนอยู่นี่อยู่นะครับเป็นปูนนกนะครับนกเขียว
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ป๋าชวนไปไหนแล้วป๋าชวนป๋าชวนน่าจะไปแล้วมั้งเนี่ย ป๋าชวนน่าจะเทแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นทรายมูลนะครับ ทรายมูลไม่เยอะมากนะครับ ป๋าชวน ป๋าชวนจะออกมานะครับ โอ้ขับแคบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ป๋าชวนออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราถอยก่อน
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
หักออกนะครับหักออกนะครับ หักหมดได้ครับ ปิดประตูก่อนเนี่ยครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
โอ้พื้นที่ขับแคบมากนะครับ ป๋าชวนเทเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะไปเอาเที่ยวซองนะครับ เราก็เทเข้าแผ่นเลยนะครับ มันจะตามคืนเร็วมากนะครับทางนี้
ด้วยค่ะ
ถอยยากถอยยากนะครับ ครับ ถ้าเดินหน้านี่ไปง่าย ถอยนี่ยากมากนะครับ ยังไม่ชินยังไม่ชินนะฮะ นี้แผ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบใหม่นะครับ รูปแบบใหม่ จะไม่เหมือนแผ่นอยู่ อ่าสาขาหนึ่งนะครับ โอ้ป๋าชวนเพิ่งเพิ่งเทได้ตัวลูกนะครับ นี่เพราะว่ามันมีกองเดียวนะครับ ปกติป๋าชวนจะได้สองกองนะครับ เราไปกลับรถก่อนดีกว่าไหม กลับได้ไหม น่าจะกลับไม่ได้นะ มันติดรถตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเทเลยดีกว่า กลับรถเบาน่าจะดีกว่านะครับ ก่อนเทก็อย่าลืมนะครับ ลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ลงไปข้างล่างเพื่อที่จะ ปลดเซฟดัมนะครับ นี่คอนเอาไว้นี่เลยคอน <laughs> เราต้องล็อกทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเผื่อมัน ปากนกแก้วไม่ดีนะครับ อันตรายนะครับ ล็อกมันไม่ได้ใช้เวลานานแล้วครับ แล้วก็กันกันไปก่อนนะครับ เราจะไปเทกันนะครับ เทเสร็จค่อยม้วนกลับตรงนี้เลยนะครับ น่าจะง่าย รถตักมีหนึ่งคันนะครับ อย่าบอกเนื้อปลา
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ข้างหน้า ข้างหลังน่าจะพอดนะครับ ตอนยกดำก็ดึงเอาตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ ครับผมจะยกเลย เวลาขึ้นสุดแล้วนะครับ ขึ้นจนสุดแล้วก็เอาตัวนี้ลงนะครับ โอ้ยบตึงวะ มันต้องตึงสิเนาะ นี่สัญลักษณ์ของรถดำครับ ต้องตีฟ้าไทยตึงตึงยังซี นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นที่ที่เก็บเสื้อผ้านะครับโอ้เก่งจริงไหมลิงลิงเห็นลิงแล้ว ก็จะล็อกไว้เลยนะครับ ไอ้ก่อนดีๆแล้วป่ะครับ นะครับ ก็จะคับแคบมากนะครับโอ้ ถอยขึ้นนี้เลยไหมเนี่ย ถอยขึ้นนี้ไหม <laughs> ถอยขึ้นนี้กำรถหนีเลย <laughs> ได้บ่ถอยขึ้นนี้ได้บ่ บางคนอย่าขาดเนาะ เดี๋ยวเราไปกลับตรงนั้นนะครับ กลับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปกลับกันเลยนะครับ มันกลับง่ายกว่ารถพ่วงอีกนะครับรถท่านผู้ชม สบายสบายเลย นะครับ กลับกันนะครับ กลับง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็แอบแอบซ้ายเนาะ โอ้รถ โอ้สมปูนนะครับ แอบขาดก็ไม่ได้เลยนะ ตกอรถ แอบ หมุนเลยครับ หมุนเลยนะครับ โอ้โห พับเลยนะครับเนี่ย กลับรถง่ายๆนะ โอ้ พับนะครับ กลับรถแบบหัก อ่าร้อยแปดสิบอันเก้าสิบองศานี่ อันตรายนิดนึง คือระวังสายลมนะครับ สายลมจะขาดนะครับ มันยืดยาวๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ งานนี้ก็จะมานานๆจะมาครั้งมั้งหรือมาตลอดนะครับ แล้วแต่เถ้าแก่จะสั่งนะครับ เห็นไหมป๋าชวนยังเท เทตัวลูกเพิ่งเสร็จนะครับ นี่ของผมเทเสร็จแล้วนะครับป๋าชวน bye bye นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ bye bye ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ